โยสวัสดีรุ่นเมกาดีรุ่นดูไบดีรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเจ้าตัว CS2 นะหรือว่า Counter-Strike 2 แบบเล่นฟรีๆนะท่านผู้ชมนะพูดง่ายๆคือ Counter เนี่ยมันเล่นฟรีอยู่แล้วนะครับบนแพลตฟอร์ม Steam เนาะแต่วันนี้เราจะมาสอนวิธีการโหลดกันนะครับบนในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC หรือว่า Windows 11 Windows 10 นั่นเองนะท่านผู้ชมนะแต่พร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลยครับขั้นแรกนะครับให้เปิด Google ขึ้นมานะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า CS2 นะท่านผู้ชมนะแล้วก็กด Enter นะครับจากนั้นเลื่อนลงมานะฮะท่านผู้ชมนะจะเจอกับบรรทัดแรกและบรรทัดที่2นะอันนี้แล้วแต่สะดวกนะทางผมแนะนำให้โหลดบรรทัดที่2นะครับเป็นแพลตฟอร์ม Steam ตัวนี้นะครับหรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปก็ได้กดดับเบิลคลิกเข้ามาเลยนะท่านผู้ชมนะ จากนั้นนะครับเมื่อเข้าเกมมาแล้วนะท่านผู้ชมนะ ให้เรานะครับทำการนะครับกดคำว่าติดตั้งนี่เห็นไหมติดตั้ง Steam เนี่ยตรงนี้มุมบนขวามือนะกดเข้าไปปึ๊บ แล้วก็กดติดตั้ง Steam นะฮะท่านผู้ชมนะ <coughs> จากนั้นมันจะโหลดไฟล์ขึ้นมานะครับกด Open File นะครับเนาะมันจะขึ้นมุมบนซ้ายมือหรือด้านล่างซ้ายมืออันนั้นก็แล้วแต่สะดวกเนาะพับหน้าจอลงมานะครับกด next นะครับแล้วก็เลือกภาษาไทยนะฮะแล้วกด next นะครับกด next install ให้เรียบร้อยนะฮะกด finish นะ นี่นะฮะเมื่อมันขึ้นหน้าต่างมาแบบนี้นะให้เราทำการนะครับไปกดสร้างบัญชีฟรีก่อนนะตรงนี้นะครับนี่หรือว่าใครที่สมัครรหัสแล้วก็สามารถที่จะเข้าสู่ระบบได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการสมัครเลยนะครับโอเคนะครับเมื่อสมัครเสร็จแล้วเราก็ใส่รหัสลงไปได้เลยนะท่านผู้ชมนะ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราโหลดเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมนะให้เรานะครับกลับมาที่ หน้าเดิมนะครับตัวนี้นะครับเรากดย้อนกลับนะครับนี่มันจะขึ้น CS2 มาอย่างนี้หรือว่า Counter-Strike 2 ขึ้นมานะเราเลื่อนลงมานะครับเปิดแล้วก็ไปกดคำว่าเล่นเกมฟรีนะตรงนี้นะครับตรงนี้กดติ๊กขึ้นมาหนึ่งครั้งแล้วก็กดใช่ฉันติดตั้ง Steam อยู่แล้วนะครับแล้วก็กดในส่วนของ Open นะแบบนี้ปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นหน้า Steam มาแบบนี้เลยให้เราได้ทำการติดตั้งนะเราก็ติดตั้งลงได้เลยนะครับไดซีของเราเนี่ยแหละติดตั้งลงไปปุ๊บนะฮะแล้วก็ กดดูด้านล่างก็ได้นะครับ ว่าตรงนี้มันกำลังโหลดอยู่นะครับทีนี้เราก็รอจนกว่ามันจะโหลดเสร็จนะท่านผู้ชมนะนี่ตรงนี้นะครับนี่มันจะเริ่มโหลดแล้วนะครับ โอเคนะครับเมื่อโหลดเสร็จแล้วนะเราสามารถที่จะกดเล่นตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่ากดเล่นที่เจ้าตัวหน้าจอตรงนี้ก็ได้นะครับไอคอนของมันนะพี่ก็จะกดเล่นเข้าไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะโคตรีโคตรอันตรายคนดูไปอันนี้กดเปิดใน Steam เลยนะท่านผู้ชมนะนี่กดเปิดใน Steam ด้วยนะครับ นี่มันกำลังรอการเปิดนะครับรอสักแป๊บหนึ่งนะฮะโอเคนะท่านผู้ชมนะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยเราจะลองกดเล่นได้เลยนะครับแต่ผมจะไปลองเล่นกันดูนะฮะท่านผู้ชมนะ กดเล่นตรงกลางด้านบนนะครับแล้วก็สุ่มกลุ่มมาเลยนะครับไป เอาไหนเอาด่านไหนเอาด่านดัสละกันนะดูง่ายๆนะครับชิวๆเป็นสิวได้ไง นี่มาแล้วนะครับ โอ้โหเล่นได้จริงว่ะคนดู ไหวแหลมจัด เอาเว้ยเอาเว้ย ก็ได้อยู่คนดูนี่อันนี้แล้วแต่คนเล่นนะแล้วแต่ความถนัด สวย <laughs> เอ้ยเอาว่ะตึงเปรี้ยนี่เห็นไหมนี่ก็เล่นได้จริงเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่เคาน์เตอร์2นะครับอันนี้เล่นฟรีแล้วคนเล่นเยอะจัดเลยนะ เอาเว้ยเอาเว้ย ว้า <laughs> ทำไมตายบ่อยอย่างไรอันนี้มันเป็น free for all นี่หว่าคนดู เฮ้ย เว้ย ต้องฝึกเอ้ยทำไมมันเล่นเก่งกันจังเลยวะคนดูเวอร์จัด เวอร์จัดเวอร์จัด อันนี้ผมแบบ ใช้เมาส์กระหลวดนะเนี่ย <laughs> โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวิธีการดาวน์โหลด Counter 2 นะหรือว่า CS2 มาเล่นนั่นเองครับอันนี้แบบเล่นฟรีบน Steam นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากโหลดมาเล่นก็ลิงก์โหลดด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยเด้อคนดูเด้อสำหรับวันนี้บิ๊กโคขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าคนดู เอาดิ บากะ